You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาต่อกันนะครับในแง่ของน่าจะเป็น Talk of the Town สำหรับเช้านี้นะครับสวัสดีครับพี่พิกสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับพี่พิก
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออธิบายภาพก่อนนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากทางบริษัท Gulf Energy ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแชร์สไลด์ให้แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตอ่านเป็น fact ก่อนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมออกตัวก่อนนะครับว่าเราทั้ง3คนเนี่ยมาวิเคราะห์กันในรอบนี้ต้องบอกว่าพวกเรามีความรู้ในฝั่งของมุมมองของตัวหุ้นนะครับและรายการเราก็เป็นรายการของในตัวหุ้นนะครับอาจจะไม่ได้สามารถคอมเมนต์แล้วก็อาจจะไม่ได้สามารถไป challenge แล้วก็พูดถึงเรื่องของตัว Digital Asset Exchange มากนักนะครับอันนี้ก็คือออกตัวก่อนนะครับว่ารายการเป็นรายการหุ้นนะครับโอเคมากันเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือเมื่อวันที่ผ่านมานะครับทาง Gulf เนี่ยนะครับได้มีการแจ้งตลาดนะครับในแง่ของการได้ลงนามบันทึกความร่วมมือกับ Binance นะครับซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพื่อร่วมอาจจะทำแผนธุรกิจซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Digital Asset Exchange นะครับและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในประเทศไทยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้พี่พิกอัปเดตในฝั่งของตัว Gulf ก่อนเลยครับ
โอเคสำหรับตัว GULF นะคะ ครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ มีการประกาศในส่วนของการลงทุนเกี่ยวกับในส่วนของตัว Digital Asset เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวธุรกิจเองนะคะทำอะไรก็ร่วมลงทุนนะคะ ศึกษาความเป็นไปได้ ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะคะ จะร่วมลงทุนกับในส่วนของตัว Binance เองนะคะ ตัว Binance เป็นใครนะคะ Binance ก็เป็นหนึ่งในแง่ของตัว Exchange ที่ซื้อขายกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าดูในตลาดโลกนะคะ แต่ว่าในตลาดไทยเราอาจจะรู้เกี่ยวกับในส่วนของตัว Bitkub ได้อาจจะเป็นชื่อที่คุ้นหูมากกว่านะคะ ความแตกต่างของ2ตัวนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ในส่วนของตัว Bitkub เองเนี่ยในเชิงของตัวถ้าดูในส่วนของตัว fee เนี่ยอาจจะค่อนข้างสูงกว่าเมื่อเทียบเคียงกับตัว Binance แล้วก็ในส่วนของจำนวนสกุลที่ให้การซื้อขายก็อาจจะค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อเทียบเคียงกับตัว Binance นะคะ แต่ว่าก็ต้องเรียนนะคะว่าการมาทำธุรกิจใหม่อันนี้นะคะ ก็อาจจะต้องเข้ามาในส่วนของต้อง comply กับทางกฎหมายของประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการมี local อย่าง Gulf เนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมในส่วนของตัว expert ของระหว่างสองฝ่ายนะคะ Gulf ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับในส่วนของตัวตลาด local ที่ค่อนข้างดีในขณะที่ตัว Binance เองเนี่ยก็มีในส่วนของตัว know how ของตัว exchange ที่ทำมาก่อนนะคะของเขาทำมาตั้งแต่ปีช่วง 2017-2018 แล้วนะคะในเชิงของตัวตลาดในประเทศไทยเองในการเทรดถ้าเราดูย้อนหลังจากตัว Market Leader อย่างของตัว Bitkub เองในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาก็แต่ละปีเนี่ยโตขึ้น 10 เท่านะคะก็ถือว่า 900% เนี่ยค่อนข้างสูงมากก็ยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็น่าจะมีความสนใจเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับตรงนี้อันนี้เป็นในส่วนของตัวที่ทางบริษัทเองเนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ Synergy ที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะคะก็ด้วยความที่ของ Gulf เองเนี่ยก่อนหน้าอาจจะได้ข่าวมาบ้างแล้วคือมีการเซ็น MOU ซ้ายกับทางตัว Singtel เพื่อจะทำตัว DC แล้วก็มีการลงทุนกับในส่วนของตัว InTouch ซึ่ง InTouch ก็ Telco ถือใน Advance แล้วก็ตัวไทยคมนะคะก็มีในส่วนของตัว Know How เกี่ยวกับพวก 5G Platform นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามอง step ถัดไปจากนี้เนี่ยเราเชื่อว่ามันอาจจะมาเป็นการ integrate ทำธุรกิจที่เป็น Digital Asset เนี่ยสามารถต่อยอดเพิ่มเติมได้อีกนะคะอย่างเช่นเราอาจจะมองไปถึงการออกในกลุ่มพวก Utility Token ต่างๆนะคะเพราะว่าในแง่ของตัวอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าต่อไปในแง่ของตัว grid เนี่ยหรือระบบสายส่งที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยภาครัฐ operate อยู่คนเดียวนะคะก็อาจจะเห็นภาคเอกชนเข้ามาเติมเต็มเข้ามาเป็นส่วนร่วมซึ่งการมีในส่วนของตัว 5G Technology รวมไปถึงตัว Trading Platform อย่างของที่อาจจะทำกับทาง Binance ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเอามา integrate รวมกันได้นะคะหรือว่ามองไปถึงในการทำ mining ต่างๆค่ะก็อันนั้นจะเป็นการ integrate ในส่วนของตัว Digital Asset หรือว่า Digital Business กับในส่วนของตัวธุรกิจเดิมที่ทาง Gulf ทำอยู่ในทุกวันนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว Gulf นะคะเป็นเบื้องต้นก่อนค่ะบอม
ครับโอเคนี่เราค่อยๆคุยกันไปก่อนนะครับเรามีเวลาประมาณ10นาทีโดยประมาณนะครับซึ่งดีลนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับคุณว่าคือถ้าจะพูดตรงๆคือมันก็ไม่ได้คุณไม่ได้รู้พร้อมกันนะครับก็เราผมสังเกตหลายๆอย่างนะวันนี้ผมแชร์หลายๆมุมให้กับนักลงทุนฟังแล้วกันนะครับผมไปเปิดข้อมูลในฝั่งของตัวปริมาณ OI นะครับซึ่งเป็นตัว Open Interest ของตัว Gulf Energy เนี่ยนะครับย้อนหลังแค่2สัปดาห์นะครับคือโดยปกติแล้วอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นปริมาณ OI ที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ปริมาณ OI คือตัว Open Interest ซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นการ leverage นะครับสถานะคงค้างนะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่าต้นปีปัจจุบันต้นปีวันที่4มกราคมกับเมื่อวานนี้วันที่17มกราคมเนี่ยปริมาณ OI ของตัว Gulf Energy ถูกเปิดขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญบวกขึ้นมาประมาณ 70% นะครับจาก 14,000 มาเป็น 25,000 contract นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ อย่าบอกว่าวันนี้รู้กันพร้อมกันนะครับผมว่ามันก็ดูจากปริมาณ OI เนี่ยมันก็แปลกๆนะครับว่ามันเริ่มมีการดักซื้อเก็งกำไรขึ้นมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะฮะอันนี้คือในมุมมองของราคาหุ้นนะครับกลับมาที่ดีลนะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมเองก็มีความรู้ค่อนข้างน้อยแล้วเมื่อวานนี้ผมก็พยายามทำการบ้านมานะครับจริงๆผมก็ดูรายการคุณอีกมาแล้วก็ได้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เห็นด้วยเลยนะครับว่าทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมอง2มุมก่อนว่าดีลนี้มาเจอกันยังไงนะครับมุมมองแรกคือ Binance เองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็อาจจะถูกกีดกันกับหลายๆประเทศที่บางทีก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้มันจะเป็น threat ต่อโครงสร้างของธุรกิจเขา นะครับก็อาจจะ อันนี้คือมุมมองของ Binance นะครับเขาก็อยากที่จะเข้ามาในหลาย ๆ ประเทศแหละรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับแต่บางอย่างเขาก็ถูกธนาคารหรือแม้กระทั่งบางประเทศเนี่ยก็กีดกันเขานะครับก็เรียกง่ายๆคือเป็นการที่ GULF เนี่ยเอาเขาช่วยเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้เต็มตัวนะครับกับในประเด็นที่ 2 เองตัว GULF เองเนี่ยผมพูดตรงนะผมรู้สึกว่าการที่เขา go big or go home ขนาดนี้การที่เขาเอา Advanced InTouch เข้ามาแล้วเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยอยู่ใน infrastructure นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า infrastructure เนี่ยในแง่ของนักลงทุนเนี่ยจะให้ value ของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับเป็น PE multiplier ที่ค่อนข้างต่ำในแง่ของ infra นะครับในแง่ของทั่วโลกเพราะฉะนั้นเขาก็อยากที่จะมีธุรกิจบางธุรกิจนะครับ asset บาง asset นะครับที่สามารถเอาเข้ามาแล้วทำให้ดึง PE group ของเขาเนี่ย holding ของเขาเนี่ยมันค่อยๆมีการปรับตัวขึ้นแล้วมันล้อกับเทรนด์ได้ ซึ่งการตอบโจทย์อันนั้นก็คือเป็นการดึง Binance เข้ามานะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือจะล้ำไปขนาดไหนเนี่ยคนก็จะเริ่มมีการจินตนาการแล้วว่าเฮ้ยดึง Binance เข้ามาเนี่ยด้วยตัวของ GULF เอง หรือไปดึง Binance เข้ามาเนี่ยแล้วไปลิงก์กับตัว InTouch กับ Advance นะหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมีการออกเหรียญนะครับอย่าง J อย่าง Bitkub เนี่ยก็มีออกการออกเหรียญครับถูกไหมครับอย่าง JFIN ก็มีการออกเหรียญ J ที่ไป JMart มีการออกเหรียญ JFIN ที่อาจจะไปลิงก์กับการใช้ BTS อันนี้ก็เลยมีการพูดคุยกันว่ามีโอกาสไหมที่กลุ่ม GULF เนี่ยซึ่งเขามีการมีพลังงานอยู่ในมือของเขาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีการออกเหรียญบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานตรงนี้ไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มันไปไกลๆได้นะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าสุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ต้องบอกว่าดีลนี้ผมเชื่อว่าหลายคนมองเป็นบวกแบบอ่อนๆนะครับสำหรับกลุ่มนี้แต่เพียงแค่ว่าหลายคนจะลงลิงก์ลงมาที่หุ้นแล้วถามว่าเฮ้ยมันจะบวกต่อ GULF ไหมหรือมันจะ sell on fact GULF เนี่ยมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามที่2เลยคือเฮ้ยแล้วมันไปบวกต่อ Advance กับ InTouch ยังไงคำถามที่3เลยคือแล้ว Bitkub ที่ valuation ที่ SCB ซื้อไปเนี่ยถ้า Binance เข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ย valuation มันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆตอบทีละประเด็นเอาประเด็นของ ICE ก่อน ICE มุมมองของ SCB กับ Bitkub พอเจอเรื่องนี้แล้ว ICE คิดว่าเสียวๆไหมครับ
โอเคก็ผมคิดว่าเกิด question นะ เพราะว่าณตอนวันที่SCB ซื้อเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าบน assumption 17,000 ล้านที่ take ไปครึ่งหนึ่งเนี่ย บนกำไรของ Bitkub ที่น่าจะเห็นปีละประมาณสัก 2,000 เนี่ย ได้ factor in เรื่องการเข้ามาของคู่แข่งขันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยจริง Bitkub กิน market share อยู่สัก 8-90%ของตลาดนั้นก็ค่อนข้าง represent แหละว่าตลาดในไทยเนี่ยที่เทรด digital asset ส่วนใหญ่ก็เทรดผ่าน Bitkub หมดแต่ผมว่าอันแรกมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าการแข่งขันเนี่ยในตลาดเนี่ยที่เราเริ่มเห็น new player เข้ามาเนี่ยไม่แค่ Binance นะเราก็เริ่มเห็นว่าโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์ก็เริ่มยื่นขออนุญาตกันบ้างแล้วนะครับรวมถึงธนาคารหรือว่า non bank อื่นๆ ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย market share Bitkub เนี่ย 80-90%เนี่ยจะ maintain ได้หรือเปล่า หรือถ้าลดลงจาก growth ของตลาดเนี่ยพอจะ offset ให้กำไรที่ซื้อมาเนี่ยได้หรือเปล่านะเพราะว่าต้องยอมรับว่านะวันนั้นที่ประกาศออกมาผมเห็น PE ที่เขาซื้อเนี่ยประมาณ 18 เท่า ผมเองก็รู้สึกว่าเออก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ 18 เท่า แต่ว่ามานะวันนี้เราก็เริ่มกังวลว่าถ้า growth มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับหรือว่ามันมีthreat เรื่อง new player เข้ามาเยอะๆเนี่ยจนถึงขั้นทำให้อาจจะต้องปรับลดค่าธรรมเนียมลงมาแข่งขันกันเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปดูอย่าง Binance เนี่ยเขาเก็บค่าธรรมเนียมถูกกว่า Bitkub เยอะนะครับ กว่าครึ่งนะครับบนแพลตฟอร์มนั้นที่มันยังเป็น offshore อยู่นะครับดังนั้นถ้าเขามาทำตลาดในไทยบน license ที่มันถูกต้องตามกลตเนี่ยแล้วเขาสามารถ maintain ค่าธรรมเนียมให้มันถูกกว่าได้อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยผมว่ามันมี pressure หนึ่งคือในเรื่องของรายได้นะครับ อันที่2ก็คือว่าตัวการที่ SCB เองเนี่ยไป take Bitkub เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องการก็คือว่าต้องการความรวดเร็วเนาะได้ฐานลูกค้าอยู่แล้วได้เทคโนโลยีไม่ต้องใช้เวลาในการ develop แพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ อันนี้จะยังเป็นข้อได้เปรียบอยู่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอย่าง Binance เนี่ยเขาก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อขายพวก Digital Asset เนี่ยก็รู้จัก Binance ดีกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเขามาแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกันเพราะว่า branding หรือว่า knowledge สำหรับนักลงทุนที่มีอยู่เนี่ยก็รู้จักแบรนด์เขาอยู่แล้วไม่ได้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ซะทีเดียวแถมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผมคิดว่าก็ค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะว่าเขาเองทำระดับ global scale มาก่อนนะครับถ้ามาแค่ทำในไทยเนี่ยแล้วดึงแพลตฟอร์มดึงต่างๆเข้ามาเนี่ยผมว่า Service Quality เนี่ยก็ไม่น่าจะแย่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยในมุมผมเนี่ยก็เป็นกังวลนะคิดว่าเป็นลบอ่อนๆต่อ sentiment ของ SCB เพราะว่าเขาประกาศดีลไปแล้วซื้อไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่ว่าจะทำให้เราต้องแบบถึงกับว่าต้องขายหุ้นนะเพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นแค่ pilot project มันยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ 2-3% ของกำไรนะครับแล้วก็เราเองยังไม่ได้รวมเข้าไปในประมาณการของ SCB ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นแค่ sentiment นะครับลบอ่อนๆแต่ว่าเกมนี้ต้องตามดูกันอีกทีนะครับแล้วก็แน่นอนทำให้ผมปรับมุมมองกับดีลนี้ลงมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยดูแล้วเหมือน Bitkub ก็ค่อนข้างมา win นะแต่ตอนนี้เราเห็น threat จากผู้เล่นใหม่หลายเจ้าพอสมควรเหมือนกันนะครับ
โอเคครับ แล้วก็จริงๆมีคำถามที่คุณฝากถามเยอะ แล้วผมก็ตอบผ่านบริษัท GULF ที่เขาแถลงมาให้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆก็อันนี้ใครอยากจะ cap screen ก็ cap ไปได้นะครับ ว่าอยากทราบไทม์ไลน์คร่าวๆว่า GULF ซื้อทำไม GULF มองยังไง แล้วก็การจัดตั้งธุรกิจตรงนี้เนี่ย Advance กับ InTouch จะเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยแผนเบื้องต้นคาดว่าจะออกเหรียญของตัวเองผ่านธุรกิจ InTouch หรือเป็นตัวกลางการซื้อขายแบบ Zipmex หรือเจ้าอื่นๆเช่นกันนะครับ อันนี้บริษัทก็บอกว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะครับอันนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ แล้วก็ 2-5 ปีแรกจะมีการใส่เงินเพิ่มไหมจาก 10 ล้านบาทของ Gulf Innova นะครับ แล้วก็อยากทราบว่ามีโอกาสไหมที่ Advance กับ InTouch มาร่วมด้วยไหม บริษัทก็ตอบว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้นะครับ ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการปรึกษาร่วมมือกับทาง Binance ด้วยว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่เขาบอกว่า Telco เนี่ยเข้ามามีบทบาทตรงนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นการจำกัดยังไงนะครับ แล้วก็ Digital Asset Exchange มีความเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมต่างๆ ที่กว้างขวาง พันธมิตรจึงไม่ได้จบเพียงแค่ Telco อันนี้ก็เป็นคนที่ตอบมานะครับ แล้วก็เนื่องจากธุรกิจนี้มี Margin และ ROE สูงมาก คงมีโอกาส Spin Off หาก Success แต่ด้วยอุตสาหกรรมที่ยังมีคู่แข่งรายใหม่เกิดขึ้นนะครับ เรามองกลยุทธ์ตรงนี้อย่างไงนะครับ จริงๆก็ติดตามได้นะครับ อยากทราบ ธุรกิจภาพรวมตอนนี้ก็คือ global crypto market cap 2 trillion นะครับ global daily trading value อยู่ประมาณ 100ถึง2 100,000ถึง200,000 ล้านเหรียญนะครับอันนี้คือข้อมูลจาก 4Q นะครับก็จริงๆคือนักลงทุนสามารถแคปพวกนี้ได้เลยนะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงแล้วก็นี่อันนี้คนถามเรื่องนี้เยอะนะครับว่า Gulf ตัดสินใจทำเองแทนที่จะทำผ่าน AIS หรือ Singtel ทำไมนะครับแล้วก็ Gulf เล็งเห็น Digital Exchange เป็น Gateway ในการทำธุรกิจอื่นๆหรือเปล่าทั้งนี้ AIS และ Singtel เป็นจุดโอ้โหมีคำถามเยอะมากคุณก็แคปสกรีนแล้วไปติดต่ออ่านกันเองนะครับว่าบริษัทเขาตอบมากันยังไงซึ่งเพิ่งตอบมาเมื่อเช้านี้นะครับผมก็เลยเอามาแชร์ให้กับนักลงทุนฟังกันนะครับอ่ะโดยสรุปนะครับพี่พิกเอายังไงครับ Gulf ราคาตรงนี้
พิงคิดว่ามันมีโอกาสที่เราน่าจะเห็นการต่อยอดธุรกิจเกี่ยวกับตัวดิจิทัลเพิ่มเติมได้อีกนะคะ อันนี้เราเชื่อว่าส่วนสองส่วนที่เขาเพิ่งประกาศมาเนี่ยมันเป็นเพิ่งเป็นส่วนที่เรียกว่ากำลังเริ่มต้นแล้วกัน แล้วก็แผนจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกประกาศออกมา ซึ่งมันอาจจะใหญ่หรือว่ามันอาจจะมีส่วนต่อยอดขึ้นไปได้อีกนะคะ เราก็เลยเชื่อว่าในส่วนของตัว Gulf เนี่ยการประกาศเข้ามาลงทุนกับตรงนี้เนี่ยเป็นเพิ่งเป็นส่วนเริ่มต้นนะคะ อาจจะเห็นส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับตัว Digital Asset เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาได้อีกนะคะ
โอเค ได้เลยครับ ส่วนในมุมของ SCB นะครับ ทาง ICE ก็ได้มีคอมเมนต์ไปแล้วว่าอาจจะติดแนวแบบลบนิดๆนะครับในฝั่งของตัว valuation แล้วก็เรื่องของ trading ที่เขาเข้ามานะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับเรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมมีอีกมุมมองนึงมาแชร์กับนักลงทุนดูหลังๆเนี่ยผมสังเกตนะว่าหุ้น 2 ตัวนี้นะครับตัวบนคือ Advance ตัวล่างคือ Gulf เนี่ยมันเล่นสวนทางกันนะอันนี้ผมบอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับพื้นฐานไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะเกี่ยวกับ fact ในอดีตที่ผมสงสัยแล้วผมเอาขึ้นมาเหมือนเงินก้อนเดียวกันแล้วหมุนเล่นนะครับคุณดูอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกราฟบนคือ Advance จะเห็นได้เลยว่า Advance เนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับจาก190 บาทเนี่ยมายืนอยู่ 230 แล้วตอนนั้นเนี่ย Gulf เนี่ยไม่ไปไหนเลยไม่มี volume sideway down ด้วยเห็นไหมครับในขณะเดียวกันในช่วงเนี่ยในตั้งแต่ในช่วงปลายธันวาขึ้นมาเนี่ยนะครับ Gulf เนี่ยแรงซื้ออย่างมีนัยยะเลยบวกขึ้นมาจาก 40 บาทมา 52 บาท Advance เนี่ยแผ่วลงมาจาก 230 ลงมาอยู่ประมาณ 210 นิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจากดีลนี้เนี่ยมันจะเป็นแล้วราคาหุ้นที่ Gulf ขึ้นมาด้วยเนี่ยมันจะเป็นการ sell on fact Gulf ไปในระดับหนึ่งก่อนไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแถลงแผนแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะครับ Advance เนี่ยผมว่า InTouch หรือแม้กระทั่ง Gulf เนี่ยก็จะมีการแถลงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วการที่เอาตัว Binance เข้ามาเนี่ย Advance กับ InTouch ซึ่งที่ Gulf เขามาลงทุนด้วยเนี่ยจะสามารถมี exposure กับตรงนี้อย่างไรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นจุด pivot หรือเปล่าให้ทั้ง2กราฟนี้มันกลับทางกันนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ผมดูทรงนะถ้าไม่นะ Advance ก็จะ sideway down แล้ว Gulf ไปต่อแต่ถ้าใช่ Sell on fact ที่มันเกิดขึ้นจาก OI ของ Gulf Energy แล้วอาจจะเห็น flow กลับมาใน Advance กับ InTouch ได้แต่วันนี้เราให้เป็น trading idea เฉยๆแล้วกันนะครับไม่ได้มีการแนะนำเพราะอย่างที่บอกไปคือดีลนี้มันจะประเมิน valuation ค่อนข้างยากลำบากว่ามันจะบวกต่อ Gulf กี่บาทบวกต่อ Advance กี่บาทผมเชื่อว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ยังทำไม่ได้นะครับมันเร็วจนเกินไปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ